สวัสดีครับกิตติเจออีกแล้วครับชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้ บ้านลุงนัทครับทั้งหมดสามหลัง ออก สามหลังออกไปแล้วสองเหลืออีกหนึ่งหลังเป็นหลังไซส์ขนาดสามคูณเจ็ดเมตร เจ็ด จุดห้า เจ็ดเมตรครึ่งอ่ะพูดง่ายๆเลยขายเร่งด่วนเลยครับบ้านหลังนี้นะฮะพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบสี่จุด โอ้โหจุดห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูบ้านดีกว่าที่ลุงนัทบอก ต่อมาเลยลดจริงๆเลยราคาเต็ม สามแสนห้าหมื่น บาทบอกว่าดูมาจากกิตติรับรองว่าลดให้อีกหลายหมื่นใช้ความสามารถลูกค้านะจะต่อเท่าไหร่นะแต่ไม่ใช่ต่อเยอะมากนะลุงนัทหน้าเขียวเลยละอ่ะไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้กิตติเอาบ้านมาฝากนะครับเป็นบ้านของลุงนัทนะครับพระนครศรีอยุธยาครับ โอ้โหกระเบื้องนี่ สาเขาเรียก ซี เจ ไอซาช้างเกรด เอ เลยนะฮะ นี่มีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าเสาใช้เสาหน้าหกแก่นะท่านผู้ชม ขายเร่งด่วนเลย สามแสนห้าหมื่น บาทอยากได้จัดไปต่อมาเลยครับรับรองว่าลุงนัทใจดีนะครับ นะใจดีให้หลักหมื่นนะต่อให้ลดให้หลักหมื่นแต่กี่หมื่นใช้ความสามารถลูกค้านะครับ โอเคครับบ้านหลังนี้นะฮะ มีหยดน้ำล้อมรอบหลังคาซ้อนมาข้างหน้าและข้างหลังนะฮะพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะเลย ทำรีสอร์ทก็ได้วางหัวไร่ปลายนาก็ได้จัดสวนก็ได้ทำที่อยู่อาศัยก็ได้นะฮะ ความสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามขั้นบันได เดี๋ยวเราไปถึงหน้างานนะเราจะลงสีให้ลูกค้าใหม่เลยขัดขัดขัดแล้วลงสีให้ใหม่ สบายใจได้ครับโอเคนะหลังคามุงด้วยกระเบื้องเกรด เอ นะฮะบ้านลุงนัท ค้าไม้เก่าตีฝาบ้านแบบแนวนอนหรือว่าเรียกว่าแป้นเกล็ดนะครับหน้าต่างนี่ทรงยาวครึ่งหนึ่งกระจกครึ่งหนึ่งไม้ลูกฟักนะท่านผู้ชม วันนี้กิติชี้เป้าซื้อบ้านใครอยากได้บ้านลุงนัทรีบโทรมาเลยครับนี่ด้านหลังนะฮะ อ่าตรงนี้คือมุมห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมก็จะมีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับนี่ฮะบ้านลุงนัท ค้าไม้เก่าสร้างบ้านหลายหลังแล้วนะแต่ว่าออกไปแล้ว อ่า ออกไปแล้วสองหลังวันก่อนสามหลังนะออกไปแล้ว ออกไปแล้วสองหลังหลังสูงกับหลังโมเดิร์นอันนี้คือหลัง จั่วซ้อนหน้าหลังนะฮะ หยดน้ำล้อมรอบ แล้วก็เดี๋ยวกำลังขึ้นอีกหลังหนึ่งหลังนั้นเมื่อวานผมรีวิวไปแล้วนะท่านผู้ชมนะก็กลับไปดูคลิปที่ผ่านมา วันนี้อีกแล้วครับลุงนัทบอกว่าอยากขายคนอยากขายก็กำไรเอาน้อยๆพอไม่เอาเยอะนะฮะดูด้านหน้าบ้านก่อน เป็นไงฮะหน้าบ้าน หยดน้ำล้อมรอบวะกว้างขวางนะ นะเกือบยี่สิบห้าตารางเมตรนะบ้านหลังนี้นะครับแต่ขายถูกนะครับขายถูกโครงสร้างจะมีไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่ารวมมันอยู่เสนี่ใจเสหน้าเกือบสองนิ้วอะท่านผู้ชมนะเกือบสองนิ้ว นะความหนาความหนาของไม้นะฮะเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึง อาอาจจะมีฝุ่นที่พื้นนะเดี๋ยวลุงนัทขัดให้และลงสีให้ใหม่ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่ใกล้โรงงานธรรมดาเวลาทำบ้านหลังที่สองก็ย่อมมีฝุ่นขึ้นมาจับธรรมดาครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวลุงนัทขัดสีลงสีให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับมานั่งด้านหน้าสามเมตรนะฮะทำแบบแนววินเทจด้านข้างก็ทำแบบรอห้านะฮะทำแบบรอห้าเขาเรียกว่าลูกกรงรอห้านะฮะทำแบบรอห้านะฮะฝ้าเพดานนะฮะตีลักษณะการตีก็ปิด ปิดนี่ด้วยนะฮะปิดปิดเสเสเบินปิดเสเบินรอดเบินอ่าคานเบินนะฮะนี่นะท่านผู้ชมดู นะในลักษณะการทำนะฮะ อ่าใครสนใจนะครับรีบโทรมาเลยนะฮะบานประตูทางเข้าเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับเข้าไปแล้วก็เป็นประตูบานสไลด์นะฮะ บานสไลด์นะครับเดี๋ยวผมสไลด์ให้เข้าไปดูไปเยี่ยมชมบ้านหน่อยนะฮะเข้ามาถึงโอ้โหห้องนอนกว้างขวางเลยท่านผู้ชมกว้างขวางนะฮะมีฝุ่นจับนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงนัทขัดลงสีให้ใหม่บอกแล้วไปส่งส่งให้ลูกค้านี่จะเฮาเหมือนเนี่ยเฮาเหมือนข้างด้านเหมือนฝ้าเพดานไหม รูปทรงตีฝ้าเพดานเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะสองหลุมนะครับโปร่งโล่งนะฮะนี่ระบบไฟนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมนี่ฮะระบบไฟนะฮะนี่เห็นไหม ติดไฟให้เรียบร้อยเลยนะฮะอ้าวนี่อีกหลังหนึ่งที่ลุงนัททำออกมาเสร็จแล้วแล้วก็ยอมขายถูก สามแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้อีกหลายหมื่นแค่บอกว่าดูมาจากกิติ อ่า ห้องนี้ก็สามถึงคูณสี่นะครับท่านผู้ชมสามคูณสี่นะฮะ อ่านี่คือห้องน้ำนะฮะขนาดอ่าเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบมีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำเท่ากันเลยครับนี่ฮะติดระบบไฟให้เรียบร้อยนะลุงนัทนะครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่คือห้องน้ำนะฮะห้องน้ำนะฮะก็ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณอ่าสองเมตรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยงามนะฮะติดไฟระบบไฟให้มีบานกระทุ้งด้วยโอเคครับวันนี้กิติเอามาฝากครับนะบ้านหลังนี้ผมสรุปให้ฟังนะครับหน้ากว้างสามเมตรนะครับแล้วก็ลึกนี่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับเป็นระเบียงเนี่ยสองเมตร เป็นห้องน้ำสองเมตร เป็นห้องนอนก็ห้าเมตรห้าสิบนะครับห้าเมตรห้าสิบส่วนความกว้างนี่คือสามเมตรเท่ากัน นะครับอย่าลืมกดติดตามให้กิติด้วยนะครับวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านโครงการบ้านลุงนัทครับสามแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้บอกว่าดูจากกิติลดใช้ความสามารถนะหลายหมื่นหลายหมื่นบอกกิติบอกโอเคครับกดติดตามให้ด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ